โตเป็นสาวจะน่ารักไหมนะ
น่ารักสิแก
พูดว่าอะไรนะครับพูดว่าอะไรนะ
น่ารักสิแข เอาใหม่มาทำเหมือนฮาเล่บ้างโตเป็นสาวก็ถามสิ
เฮ้ยหันกล้องไหนอ่ะ
<laughs> ตอนเป็นสาวเล่จะน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
น่ารักค่ะ
หันกล้องไหนอ่ะ
<laughs> ช็อกโกแลตที่เธอน่ารัก อะไร
ไม่ใช่เพลงไม่ใช่เขาเย่ยูเกินได้ยา
เจอ
มียา
ยา
มียามี เอลดีเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ยำขนมจีนจ้า
ขนมจีนแบบปลาร้าบอก
แบบเวอร์ชันมีปลาร้ากับมีว่ามีปลาร้ากับมี
ฮาเฮ็ดแบบไหน
แล้วจะมักเวอร์ชันไหนล่ะคะ
ต้องถามคนกินนี่คนกินอยู่นี่ คนกิน
ดูเลยจ้าเครื่องเคียงดูเครื่องเคียงยังคะ มีหมึกปลาแหมบนะคะ
มีกุ้งมีปลาหมึก
อ่า
มีไก่ยอหมูยอ
<laughs> มีกุ้ง อ่า แล้วก็มีปลาทู ฟืบ โอเค
ปลาทูแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ชื่อมาละ มีสะระแหน่ผักชี
อ่ะ
หืม
ฝรั่ง
ผักชีฝรั่งสะระแหน่
ไม่ใช่ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
เอา มันคืออะไร
แล้วก็ถั่วฝักยาว
เออ
ใบแขวเลื่อย
มะนาว <laughs> แค่เรื่อย
อืม
พริกไอหอมแดงพริก
อืม
แล้วก็อันนี้ที่ซีฟู้ดของกุ้งอันนู้นไม่เกี่ยว
อ่าสบาย
น้ำมะขามเปียกตามนี้
โอเคมาค่ะอันดับแรกคือ
มานะคะเพื่อนๆลูกๆหลานๆมา กินยำขนมจีนขนมเส้นเด้อบ้านเฮาเนี่ยแซ่บแซ่บ
แมนแสบขนาด
เอาเริ่มจากอะไรบรรยายด้วยเด้อ
เอาเริ่มจากน้ำมะขามเปียกนะจ๊ะ
อ้าวเนี่ย น้ำมะขามเปียกค่ะ
แม่เอาใหม่
อืม
น้ำมะขามเปียกนี่นี่
จักจักจัก
กาน้ำตาลเคี่ยวใส่กันก็เด้อ
อ๋อ
น้ำกระเทียมดองหน่อยนึงอืม
มะขามเปียกกระเทียมดองน้ำตาลเคี่ยวใส่กันเอา
อ๋อ
ใช่
เออ
สรุปให้เอา
บีบบีบมะนาวใส่ ลงไป
ว้าวน้ำแบบน้ำมะนาวแตกโพพะโพพะเลยจ้า ปุ่งใส่ตาเจ้าของที่จังไดยาย แสบเด้เฮ้ย
อ่ะลืมปลาร้า
แล้วก็หอม
เมื่อกี้ลืมปลาร้ากับน้ำปลานะแม่เอามาเติมละ
ของ ของแซ่บ ของแซ่บของแซ่บเลยนะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาก่อนนะคะ
โอ้ย
คุณลูกๆหลานๆเพื่อนๆดูนะคะอ่ะเดี๋ยวลงไปสัก
อ้าว เท่าไหร่
สองช้อนโต๊ะกะเอา อันพริกป่นชอบเผ็ดมากไหม
ถามใครอ่ะ
อันนี้แค่นี้พอไหม
เอาเอาแล้วแต่เลยแม่เอาแซ่บๆอ่ะ
เอา
พอแล้วพอแล้วอุ้ย
ห้ามเดี๋ยวก็กินไม่ได้เผ็ดอีก
เออพอละ
แค่นี้ละ
ต่อไปใส่ปลาทูนะคะเท่าไหร่คะ
อีกอีกสองอีกซอนหนึ่งพอเอาละมาหลายอย่าง
อ่า โอเคพอละ
อืม แอน
ต่อไปแอน
ไก่ยอไก่
อ่าเออไก่
ไก่ยอ
ยอ
ยอสตันไปคนละวีสองวี
ตัวน้อยๆจะใส่หลานมีหลายอย่าง
อืมพอนะคะ
ใครมีหมูยอก็ใส่หมูยอ
อืม
อ่าใครไม่มีหมูยอก็ไม่ต้องใส่
แอน
แอนเอ่อ ปลาหมึกนะคะแล้วก็กุ้ง ใส่มักหลายก็ใส่หลายนะจ๊ะมักหน่อยก็ว่าต้องใส่ แต่ว่าเขาก็ใส่พอกินได้
ใส่ลงไปเออ อืม
อืม ใครทำขายก็ได้นะคะสูตรนี้เราให้ฟรี แล้วเราก็คนค่ะ
ตัวปลาหมึกนี่มันหลายอยู่ อ่ะ
ต่อไปถั่วฝักยาว
เอาเอาแอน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 ป่งใส่ตาซะแม่ <laughs> ถ้าบลวกมันติดเหม็นหืนหืนบ่
อืม
เดี๋ยวแต่คนชอบหรอกวะ
ถ้าไม่ลวกมันก็จะกรอบ
ใช่อ่ะ
โอ้ยน้ำลายแตกโผล่พาละเอามา
อาซิมาอีกดิ น้ำตาลทรายตัดหน่อยหนึ่งเด้อคุณลูก
เพื่อ ให้ความอะไรฮะ
กลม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 
อืม โอเคแล้วเราก็
น้ำปลาอีกนิดนึง
อีกแล้วบอกบ่มีคำว่าพอดี
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
บ่มีคำว่าพอดีเลยนะเฮาเนี่ย
คนไทยก็ยานสิเด้อแกนางเอกเด้อบัดนี้เด้อ แอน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 พงด้วยตา ขนมจีนขนมเส้นนั่นแหละข้าวปุ้นละอืม อืม ก็ให้ยายแตนไปบ้านน้ำมันเด้กินให้เราให้เรากินน้ำ
เออแมนแมนแมน ให้แม่เนาะเอาไปแบ่งไอ้บิวน้ำ
พอละใส่เยอะมากเดี๋ยวมันจะ
อืม น่ากินว่ะ
ไม่นัวคนเขาดีๆสุดท้ายก็อุ้ย
ยังยัง
ลืมไปที่ไง
ลืมใส่หอมแดง ลืมใส่หอมแดงอีก
น้อยนึง ว่ามันหลายอย่างนะโส
อ่ะ
สุดท้ายก็นี่ไง
โรยอะไรคะ
พระเอก นางเอกของเรื่องอืม
ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งขาดไม่ได้นะคะ
อืม
เราอยากได้น้ำเยอะๆเพราะว่าได้ความเราอยากได้ซดด้วยนะคะ
เบิ้งด้วยแม่เห็ด
ลูกค้อนกับอะไรนี่อย่างคอสำใหญ่แล้วสิคอเถอะ
ไหนเมื่อกี้ทำอะไร
ขอ
ไหนเขาไง
ขอยังไม่ได้กับมังบุ้มทุกสารกับมัง
โอ้ห่วงกะมัง
หวงกับมังนะ
คักกระแท้ละ
เด้อมาเด้อเพื่อนเพื่อนพึ่งฝูงเอ้ย
อันนี้ใส่ปลาร้าไหม
ลูกหลานลูกหลานบอกอันนี้เวอร์ชันโบเซปลา
ระหว่างนี้แล้วแล้วเขาก็ต้องซิมตัว
โอ้โหกูจะพักกล้องมึงก็บังคับให้กูถ่าย
มึงนะจ้า อืม ต้องบึ้มนะ
โอเคให้พี่ปุ้ยชิมไหม
อ
อืมื
มเอาไง
โกหกเนียนๆนะพี่ โกหกเนียนๆนะเอาดีๆนะ
จี๊ดเลยจี๊ดขึ้นนี่เลย
เปรี้ยวไปไหมหรือยังไง
อร่อยค่ะแซ่บค่ะ
แซ่บเนาะ
เห็นไหมเขาโกหกเนียนเห็นไหม
โอเค จริง
อ่า
โอ้
โอ้คลิปนี้คงสั้นมากอ่ะเพราะว่าจะกินอย่างเดียว
อืม
อืม เป็นยัง
แซ่บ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 
อืม
เลิศ
นี่คืออะไรมาแค่ผักกิน
อันนี้ไปใส่ละเลิศเลิศ
แม่อยู่นี้ก็มีไปเสียดาย งุดหลาย เอ้า
อืม ย่างหมูหน้าหมูกันอันนี้เพื่อนเด้อ
อืม
อันนี้อันนี้เวอร์ชันใส่ปลาร้าเด้อเพราะว่า
อันนี้น้ำมะระมีตอนปะ
มีพี่น้องมีมีพี่น้องอุดรมานำอยู่นำ
อืม
มาจากอุดรธานี
คือใส่ น้ำมะนาวเอ้ยใส่น้ำไอ้มะขามเปียกแล้วก็ใส่ปลาร้าเลย
ใช่ใส่ปลาร้าเลย
โอ้โหกิน
พระสุดยอดเหมือนกันนะนี่สองผัวเมียนี่
ยังไม่ถึงสามสิบนาทีนะ ประมาณสิบห้านาที
เป็นไงจ๊ะ
แซ่บเลยนะหอม กินปลาร้าห่วย
Happy birthday
ฮาเล่ก็มาร้องให้ลุงวุฒิเหรอคะ
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you
อันนี้เป่าไหมเป่าไหม
เป่าไหมเป่าไหม
เป่าไปเร็วไปเร็วไปเป่าเร็วไปเป่า
ไปเป่าให้ลุงวุฒิหน่อยนะ
อ่ะฮาเล่ให้ลุงวุฒิ
เอาเป่าให้ลุงวุฒิสิ โอ้โหน้ำลายเต็มหน้าลุงเลย
อีกทีไหมเป่าอีกทีไหม
ไปอีกทีไหมไปอีกทีไหม
เป่าอีกทีเป่าอีกที
เอาใหม่ใหม่ฮาเล่ยังไม่ได้
ซ้อมซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อยู่นั่นแหละ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
เขินเขินเขิน
ระวังเดี๋ยวจะมาเหมาขนมจีนเขาไปละเถิ
เดือนหน้ามันเกิดตัวเองค่อยเป่าอีกทีนึง
นี่สี่สิบปี กินกุ้งเผาแล้วครับ
เช้าโดนทักสี่สิบแปดแล้ว
ภารกิจวันนี้
ภารกิจวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วย
นี่ฟ้ามันก็กินโอ้โห
ดี
ไม่เรียกใครเลยครับ กุ้งเผาไม่เรียกใครเลยครับ
เดี๋ยวทำให้แม่แตน
เนี่ยโกหกผมไม่ได้หรอก